ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้อยู่ในช่องของ MN Racing ครับอัลติสมือสองนะผมมีคันนี้นำเสนอครับคือ Toyota Camry นะตัว สองจุดศูนย์ ตัว G ครับปี สองพันสิบเจ็ด นะเป็นทางเลือกครับเพราะว่าราคานี้ใกล้เคียงกับตัว New Altis เลยคันนี้ครับราคาบอกเลยว่าสุดพิเศษมากๆนะอ่า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับเลขไมล์แค่แสนสี่ครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะด้านหน้าครับออปชั่นเขาจัดเต็มครับเซ็นเซอร์มาให้แล้วสองตำแหน่งด้านหลังสี่ตำแหน่งนะเซ็นเซอร์รอบคันครับพร้อมกับกระจกมองข้างนะมีระบบเซ็นเซอร์นะสำหรับรถด้านข้างซ้ายขวาเขามีมาให้เหมือนกันคันนี้ระบบไฟฟ้าจัดเต็มครับภายในได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลครับดูเลยครับที่ผมนั่งนี่นะสวยๆครับนะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารครับตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลเข้มครับส่วนด้านหน้านี้เป็นเบาะหน้าคู่ปรับไฟฟ้าครับมีมาให้แล้วนะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับออปชั่นด้านหน้านี้จัดเต็มครับคอนโซลด้านหน้านี้เป็นลายไม้ให้ความหรูหราเลยแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วสามารถใช้งานได้ปกติเลยคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วครับอ่าคันนี้ฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย ครับสบายๆผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคันนี้ใครต้องการรีบติดต่อโทรหาผมเลยครับแมนน้อยเพชรยนต์ส่วนรายละเอียดต่างๆนี้อย่าไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์นะครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีวันนี้ผมมีคันนี้มานำเสนอครับคือ Toyota Camry นะตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ ตัว G ครับปี สองพันสิบเจ็ด นะไมล์แค่แสนสี่ครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับคันนี้คันสีดำสวยๆครับป้ายทะเบียนสวยด้วยครับสองกฮนะแปดศูนย์เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วคันนี้ครับสามารถฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเก้าร้อย นี้สบายๆเลยนะสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยครับแปดสิบสี่งวดนะมาหาผมเลยใครเครดิตดีครับรับสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้ สองจุดเจ็ดเก้า นะมาหาผมนะครับใครอยากได้ของแถมอะไรอยากได้ข้อเสนอพิเศษอะไรติดต่อโทรหาผมเลยนะแมนน้อยเพชรยนต์ครับเบอร์กับไลน์อยู่ด้านหน้าแล้วสามารถติดต่อโดยตรงมาหาผมได้ไม่ต้องกลัวผมครับลูกค้าอยากได้รถนะผมก็อยากขายรถเหมือนกันอ่าไม่ต้องกลัวผมนะสามารถปรึกษาฟรีครับคันนี้สวยๆครับเป็นรถผู้บริหารนะไม่ใช่สไตล์ผู้บริหารนะเป็นรถผู้บริหารเลยเป็นรถปลดระวางครับจากหน่วยงานเอกชนรัฐวิสาหกิจนะข้าราชการอะไรต่างๆนี้รถพวกนี้มันดียังไงครับดีตรงที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะพวกของเหลวนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรต่างๆนี้สามารถ ตรวจเช็คได้ใช้งานได้ปกติหมดกังวลเลยครับเรื่องพวกนี้นะแล้วก็ตัวยางเป็นของมิชลินครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพของดอกยางก่อนนะก็สามารถใช้งานได้อีกยาวๆครับตัวนี้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วนะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยคันนี้มาในขนาดยางเดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวให้ดูภายในซุ้มล้อก่อนครับตัวซุ้มล้อครับนะจุดแต้มสีจุดเม็ดอาร์คการยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยคันนี้สภาพสวยๆครับมาพร้อมขนาดยาง สองหนึ่งห้า ครับทับหกสิบ นะ อาร์ สิบหก ครับเป็นแบบอลลอยขอบ สิบหก แล้วภายในซุ้มล้อนี่สวยๆครับสภาพป้ายแดงป้ายแดงเลย แล้วก็สันเหลี่ยมของ ด้านข้างครับนะคมๆครับคมแบบบาดตาบาดใจสุดครับพร้อมกับนะคันสีดำคันนี้ผมให้ดูก่อนนะสภาพนี้สวยๆครับพร้อมกับกระจกนะเป็นกระจกแท้จากโตโยต้าครับมือจับเป็นโครเมียมชุบแท้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกเหมือนกันให้ดูก่อนครับสภาพของตัวฟิล์มมาในขนาด สี่สิบ ครับไม่ ไม่บางเกินไปนะผมว่าถ้าขับตอนคืนนี้สบายๆเลยนะปลอดภัยด้วยครับกำลังพอดีเลยแล้วก็คอนโซลด้านหน้านี้มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะเจ็ดตำแหน่งครับสวยๆนะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแก่ครับนะให้ความหรูหรานะความกึ่งสปอร์ตนิดนึงครับชุดภายในคอนโซลครับเป็นลายไม้นะสวยๆครับตรงประตูก็มีเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของอ่าภายในกันเดี๋ยวเรามาดู ด้านนอกกันก่อนนะ ตัวล้อด้านหลังครับมาที่ผมบอกครับเป็นดิสหน้าเป็นดิสหลังแล้วนะอาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยเพราะคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยกลัว เอฟ ซี จองไม่ทันกันอ่าแล้วก็ตัวกระบอกโช้คครับเห็นไหมครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติหัวน็อตนี่คมกริบครับไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนคันนี้สวยๆนะแล้วก็ภายในให้ดูก่อนครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลครับสวยๆโอเค แล้วก็ด้านหลังเขาจะไม่ใช่ปั๊มดำนะเขาจะเป็นปั๊มแดงโตโยต้าเป็นสีเดียวกันกับเส้นไฟฟ้าครับสภาพของหลังคานี่สีไม่แตกไม่ลอกนะไม่มีรอยของแดดเลียเลยแล้วก็ด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ครับสี่ตัวนะเซ็นเซอร์รอบคันเลยคันนี้ลูกเล่นออปชั่นจัดเต็มมากเดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในกันด้านหลังนะตัวโครเมียมครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะกันชนด้านหลังครับนี่ผมรับประกันได้ว่ารถที่เพชรยนต์นี้ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำเล่มสูญหายไฟไหม้อะไรต่างๆไม่มีแน่นอนเรารับประกันนะเพราะเราคัดรถเกรด A เพื่อลูกค้าอยู่แล้วครับในส่วนนี้นะแล้วก็ตัวเก็บระหว่างกันชนด้านหลังครับแล้วก็ตัวโครงสร้างของตัวรถนะไม่อ้าครับตัวกิฟตัวอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยคันนี้คุ้มๆครับซื้อไปฟรีดาวผ่อน แปดพันเก้าร้อย นะมาหาผมเลยครับคันนี้สวยๆนะอ่าใครอยากได้รถผู้บริหารครับคันนี้ขับดูหรูหรานะเป็น รถสีดำครับนะทรงสปอร์ตนะขับแล้วดูภูมิฐานนะมีฐานะมากยิ่งขึ้นครับคันนี้เลยครับผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคันนี้มาเลยหาผมครับตัวนี้ระบบความปลอดภัย เอ บี เอส เขามีมาให้ครับเพราะว่าเขาเป็นดิสหน้าดิสหลังนะระบบทรงตัวเขาก็ทำมาดีครับแล้วก็ตัวโช้คตัวอะไรครับเห็นไหมการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยแล้วก็ตัวประตูครับด้านบนนะเป็นสันเหลี่ยมของตัว โครเมียมอันนี้เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะไม่ใช่ไปติดตั้งเพิ่มนะไม่ใช่นะครับตัวกระจกตัวนี้มีเซ็นเซอร์อ่ามีเซ็นเซอร์ให้นะอ่าเซ็นเซอร์เขาจะอยู่ตรงนี้ให้เห็นไหมเดี๋ยวแล้วผมจะอธิบายให้ฟังว่าสามารถใช้งานยังไงนะมันสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะอ่าแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วก็สามารถใช้งานได้ปกติคันนี้ซื้อไปครับไม่ต้องเอาไปลุ้นนะว่าจะซื้อไปแล้วเอาไปซ่อมนะไม่ต้องครับที่เพชรยนต์คัดรถให้เรียบร้อยแล้วสามารถเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยด้านหน้ามาพร้อมกับโคมไฟนะที่เป็นโปรเจคเตอร์ครับพร้อมกับ Daytime Running นะเป็น แอล อี ดี สี่ดวงเรียงกัน สวยๆนะ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย ด้านหน้าเขามีเซ็นเซอร์ให้นะสองนะ ด้านหลังสี่ครับ ทั้งหมด หก ตัวนะ เซ็นเซอร์รอบคันระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบปกติ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะ สวยๆ กระจังด้านหน้านี้ให้ดูก่อนครับ นะ อยู่ในสภาพดีครับ เป็นตัวรับลมของหม้อน้ำนะหมดปัญหาเรื่องเครื่อง heat ได้เลย เพราะหม้อน้ำตัวคีบเขาไม่ล้มนะหม้อน้ำเข้าใหญ่มาก บล็อกเครื่องตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องที่อึดถึกทนและประหยัดที่สุดเลยนะ ในบรรดาเก๋งนะที่เป็นรถสไตล์ ไม่ใช่รถสไตล์ดิ เป็นรถผู้บริหารเลยนะ คันนี้ซื้อไปหรูหราแน่นอนครับ ใครอยากใช้งานนะ มาครับ รถ Camry สองจุดศูนย์G ราคา ห้าห้าเก้า นะ ผ่อนไม่ถึงหมื่นครับ ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะ ใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษติดต่อโทรหาผมเลยครับ ดอกเบี้ยนะ สองจุดเจ็ดเก้า ผมมีให้เหมือนกันนะ ผ่อนสบายๆครับ ตลอดอายุสัญญาเช่าเลย ไม่ใช่ว่าปีหนึ่งผ่อนเท่านี้ ปีที่สองผ่อนเท่านี้ทำเหมือนป้ายแดงไม่ใช่นะ ยอดเดียวจบครับคันนี้ คันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าหน้าคู่นะครับ แล้วก็มีตัวควบคุมตรงคนขับสามารถควบคุมตรง คนนั่งข้างได้ด้วย ตรงนี้เขามีมาให้พร้อมแล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางมีมาให้พร้อมเหมือนกัน ส่วนระบบควบคุมตรงประตูอ่าตรงประตูนะ ขออภัย เอฟ ซี ตรงประตูฝั่งคนขับครับเขามีมาให้นะอ่าเขามีมาให้แล้ว ในส่วนนี้ตัวนี้ก็ปรับเบาะที่ หนึ่ง ปรับเบาะที่ สอง เราสามารถเซตได้นะอ่าเขามี memory card ให้เรียบร้อยแล้วกระจกสามารถปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้มี central lock ให้เรียบร้อยครับ สภาพของประตูนะอยู่ในสภาพดีปกติเลย เขาทำมาเป็นหนังสีดำครับนะ นี่หน้าหนังนะไม่ใช่พลาสติกนะ ผมกดนี้ยุบตัวเป็นหนังครับอยู่ในสภาพดีปกติครับ ตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางนะ จุดรอยเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับคันนี้รถเดิมๆเลยไม่ไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะ เพราะว่าคันนี้สวยๆแล้วก็ด้านหลังนะไม่ใช่ด้านหลัง ด้านล่างตรงนี้เป็นสแตนเลสครับเขียนว่า Camry นะสวยๆเลย แล้วก็ตัวคาน A นะหัวน็อตนี้คมกริบครับไม่เคยโดนชนหนักมาแน่นอน แล้วก็ตัวบานพับบนบานพับล่างอยู่ในสภาพดีปกติเลย แล้วก็มีชุด control ครับนะระบบเซ็นเซอร์นะ แล้วก็เซ็นเซอร์ตรงกระจกมองข้างเขามีมาให้ แล้วก็โหมดการทรงตัว ตัวนี้ก็สามารถ กดรีโมทนะ กดรีโมทสตาร์ทรถกระจกตัวนี้พับเองนะ สามารถเลือกได้เป็น auto หรือเราจะกดแบบ manual เอาก็ได้ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่าทำยังไง คันนี้สวยๆครับ ที่เอามาให้ดูไม่ใช่อะไรนะ ราคามันเท่ากับตัว new ตัว new Altis อ่า เผื่อใครมีทางเลือกเพราะว่าเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ด้วย ถือว่าปีใหม่อยู่นะ เสียงเครื่องนิ่งๆเลย เปิดมาแอร์เย็นเลย ผมขออนุญาตลดแอร์แป๊บหนึ่งครับ อ่า เดี๋ยวเสียงเข้าไมค์นะ ตัวนี้หน้าจอเขาก็ทำมาดีนะ ตรงกลางครับ อ่า เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี สวยๆเลยตัวนี้เขาก็มีมาให้เป็นหน้าจอทรงสปอร์ตนะ เป็นหน้าปัดแสดงผลข้อมูล เลขไมล์ก็แสดงที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร คันนี้ตอบโจทย์สุดครับ สวยๆนะ แล้วก็ในผมขออนุญาต อ่า ไม่ไม่เป็นไร ตรงนี้นะ ปุ๊บไฟขึ้น ด้านข้างไฟแจ้งเตือนขึ้นนะ ตรงกระจกเขามีมาให้เป็นเซ็นเซอร์นะ เป็นเซ็นเซอร์แต่ใครไม่อยากใช้งานครับกดปิด ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์รอบคันครับนะ สามารถกดใช้งานได้ปกติ ถ้าไม่อยากใช้เขามีระบบ manual กดปิดได้ แต่ตัวนี้ห้ามปิดเด็ดขาดนะ <laughs> นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู นะ ตรงนี้นะ ห้าม ที อาร์ ซี off นะ ต้องเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าหมวดกันลื่นนะ ไปเห็นแบบหมวดลื่นถลายไม่ใช่นะครับ ฝนตกนี่ไปกดนี่รถดิฟเลยนะ อย่านะครับ อย่านะ เป็นเขาเป็นระบบอ่าระบบการทรงตัว รถใหม่ๆเขาจะมีมาให้แล้วนะ โอเค ก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ สภาพของหลังคานะ สภาพของหลังคาอยู่ในสภาพดีปกติครับ ไม่มีรอยยันมหาอุดนะ ไม่มีรอยคราบเหลืองครับ ตัวเบาะนี้แน่นๆนะ สวยๆเลยผมให้ดูชัดๆไปเลยซะโทรศัพท์ผมนะ แน่นๆนะ คันนี้เอามาไม่ทำอะไรครับ ป้ายทะเบียนสวยด้วย แปดสิบ นะ แล้วก็ได้ระบบความปลอดภัย แอร์แบ็กนะเจ็ดตำแหน่งเขามีมาให้แล้ว ส่วนคอนโซลตรงนี้เป็นลายไม้สวยๆนะ ก็มีเห็นไหมเป็นลายอ่ากึ่ง Kevlar นะ ภายในสวยๆนะ คอนโซลด้านบนนี้ไม่มีรอยของแดดเลียครับ เซ็นเซอร์นะกลางวันกลางคืนมีมาให้พร้อมปกติ ใช้งานได้ปกติเนี่ยนี่ป้ายสคบผมให้ดูเลย นะ Toyota Camry ครับ สองจุดศูนย์ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เลขไมล์แสนสี่ครับ เป็นเครื่องเบนซินนะ คันนี้ใครอยากได้ไปใช้งานสวยๆครับ เป็นรถไม่เกิน เจ็ด ที่นั่งนะ คันนี้ คันนี้เดี๋ยวผมแถมน้ำมันให้เต็มถังแล้วกันที่ใครอยากได้นะ ระบบเครื่องเสียงครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะ มีระบบ media มีระบบอ่า audio อ่าสามารถใช้งานได้ปกติเลยอ่าในส่วนนี้แล้วก็ชุดควบคุมครับ การ flow อากาศภายในรถมีมาให้แล้ว แล้วก็ตรงนี้อ่าเปิดมาครับเป็นช่องนะ มี ยู เอส บี ครับ แล้วก็แจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ ให้ช่องนี้นะอ่า ดี ซี สิบสอง โวลต์มีมาให้เหมือนกันนะสำหรับลูกค้าอยากเอาไปทำฟังก์ชันเพิ่มเติมนะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ ที่วางแก้วมีที่ปิดฝาให้ด้วยนะ ถ้าเป็นของ Fortuner เขาจะไม่มีฝาปิดแบบนี้ ตัวเกียร์ก็เป็นแบบขั้นบันไดเหมือนอ่าเป็นสไตล์ของของ Toyota เขาอยู่แล้วในส่วนนี้แล้วก็ที่ชาร์จครับนะอ่า Wireless Charge มีมาให้ครับ ก็กดปุ่มตรงนี้นะ วางโทรศัพท์วางเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรนะ ถ้าเป็น iPhone เป็นอะไรอย่างเงี้ยวางเฉยๆก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็กดปิดก็สามารถใช้งานได้ปกติ เปิดมาอ่าที่เก็บของถือว่ากว้างขวางเลย ที่เก็บของสามารถกว้างขวางเลยตัวนี้ก็ นี่นะ ไม่ต้องเอื้อมมือไปกดฝั่งนู้นนะ เวลามีคนเข้ามานะอ่า นี่เลื่อนได้ครับเลื่อนได้นะ ใช้งานได้ปกติเลยตัวนี้ระบบไฟฟ้าดีมากนะ ช่วงล่างก็ดีมาก เครื่องยนต์ก็นิ่งๆเลยในส่วนนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอ่าด้านหลังกันว่าจะเป็นยังไงครับ คันนี้นะ อย่าลืมนะฟรีดาวน์ครับ แปดสิบสี่ งวดนะ ผ่อน ผ่อน แปดพันเก้าร้อย ผมว่าถูกมากนะ ถูกๆเลยคันนี้นะ แล้วก็ด้านหลังนะให้ดูก่อนครับ กว้างขวางนะ เป็นเอกลักษณ์ของ Camry อยู่แล้วนะ เป็นรถผู้บริหารเลย แล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลังครับ นะ เย็นๆครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับ ตัวที่พักแขนครับ มีที่วางแก้วให้ปกติ ตรงนี้นะ สามารถเปิดได้นะ อ่า เห็นยัน เห็นยันภายในเลยนะ <laughs> ที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีมาให้ แล้วก็มีฝาปิดมาให้พร้อมแล้วปกติ คันนี้พับขึ้นครับ ตัวเบาะนี่แน่นๆ สวยๆนะ สภาพของด้านหลังครับนะ เขามีที่บังแดดแบบออโต้ให้นะ เขาจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้ได้ ผมลืมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมลืมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านบนตรงนี้นะ เขามีไฟมาให้แล้วนะ มีไฟสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะ ด้านหลังนะสำหรับ ท่านผู้บริหาร ท่าน หัวหน้าอะไรต่างๆ ต้องการอ่านหนังสือต้องการอะไรสามารถเปิดไฟใช้งานได้ปกติเลย คันนี้สวยๆครับนะ รีบมาหาผมเลย ส่วนที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะ ถ้าเปรียบเทียบกับ Altis นะ ผมว่า Camry นี่กว้างขวางมาก เพราะว่าด้านข้างนี้เขาจะกว้างกว่า ด้านข้างเขานี่กว้างกว่านะ ใส่กระเป๋า big size ได้เลยครับ สี่ใบนะ พื้นที่เหลือๆด้วยครับ ด้านหลังเซ็นเซอร์กะระยะถอยมีมาให้แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับ แล้วก็เขามีตัวกรอบนะ ตัวขายึดครับ ของฝากระโปรงด้านหลังนะ เปิดมาให้ดูหัวน็อตก่อน ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม แต่หัวน็อตผมดูแล้วครับ ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนครับ คมๆนะ ตัวไฟเลี้ยว ตัวสันเหลี่ยม ตัวอะไรพวกนี้อยู่ในสภาพดีปกติครับ ซิลิโคนมีการใช้งานนะ ถ้ากลมๆมาแสดงว่าคันนั้นถอดไปทำสีมานะ คันนี้ตอบโจทย์สุดครับ สภาพสีสวย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลยนะ สติกเกอร์อะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะ สันเหลี่ยมคมๆครับ ไม่มีชนหนักมาแน่นอน สภาพของตัวยางนะ อ่า ไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีปกติ ตัวกิ๊บอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย คันนี้ครับ หัวน็อตนะ คมกริบครับ ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน พร้อมกับตีตาโตโยต้ามานะ เป็นฝากระโปรงแท้จากโตโยต้าไม่ใช่ฝาเทียบแน่นอนนะ ให้ดูทั้งสองฝั่งก่อนเลยครับ นะ หัวน็อตนี่คมกริบ แล้วก็ตัวซุ้มโช้คนะ ทั้งสองฝั่งครับ จุด mark ชมพูจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย นี่คือจุด mark ชมพูจากโรงงานนะครับ ผมขอย้ำเลยนะ ตัวนี้บล็อกเป็นบล็อกใหม่แล้วครับ วี วี ที ไอ นะ วี วี ที ไอ ขีด วี วี ที ขีด ไอ ดับเบิลยู นะ อ่า ถ้า ถ้าเป็นตัว Camry ไอ ถ้าเป็นตัว Altis เขาจะไม่มี W เขาจะเป็น วี วี ที ขีด ไอ เฉยๆนะ โอเค แล้วก็คันนี้ถ้าเป็นตัว อ่า ผมขอให้ความรู้นิดนึง ถ้าเป็นตัว Yaris Ativ ครับ นะ เขาจะเป็น วี วี ที ขีด ไอ อี นะ อ่า ตัวนี้จะเป็น W นะ เป็นเครื่องที่บล็อกใหญ่ขึ้นมาอีกครับ แล้วก็รหัสตัวเครื่องรหัสอะไรครับ อยู่ครบปกติไม่มีการเปลี่ยนตัวเครื่องแน่นอน ผมรับประกันได้ครับ ตัวคานหน้านะ อยู่ในสภาพดีปกติครับ แล้วก็ตัวไดสตาร์ทนะ ให้ดูก่อนครับ ตัวไดสตาร์ทครับ ตัวท่อทองแดงครับ อยู่ในสภาพดีปกติครับ ไม่มีรอยเขม่าของแปรงถ่านนะ พวกอะไรต่างๆ นี่เป็นสีเดียวกันกับตัวถังหมด คันนี้ตอบโจทย์สุดครับนะสี่สูบ สิบหก วาล์วเบนซิน สองจุดศูนย์ ด้วยลื่นปื๊ดปาดแน่นอน เรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันนี่ไม่ต้องไปสืบนะ โคตรประหยัดครับนะ ของโตโยต้าเขาทำมาดีครับอ่าสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ใครอยากได้แคมรี่นะ ออปชั่นแบบนี้นะ มาเลยครับ ติดต่อหาผมนะครับ แมนน้อยเพชรยนต์ครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ